ทอดมันหัวปลี ไป เสิร์ฟเลย เหลืองเหมือนทองเลย ไป ลุย อ่ะ กระทะร้อนแล้ว เริ่มเลย ตอนนี้เป็นทอดมันหัวปลี ย้อนยุคหน่อยวันนี้ นี่เลย หัวปลีแบบนี้เลย นี่ ปรุงเครื่องเหมือนทอดมันทั่วไป ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวพอเขาสุกเขาจะลอยขึ้นมา เนี่ย สุกแล้วลอยขึ้นมาแล้ว เนี่ย กลับได้เลย ไฟอ่อนๆ นี่เลย สวยๆ เป็นทองเลย ทอดมันหัวปลีมาแล้วเนี่ย มาชิมเร็ว อร่อย สึกหรือยังหลวงพี่อ่ะ โอ้ นู่นแหละ ปล่อยเขา ให้เป็นเจ้าอาละวาดไปนู่นแหละ อ่ะ เรียบร้อย สุดท้าย เรียบร้อย กระทะสุดท้าย อ่ะ นี่เลย ฉ่ำๆ จะได้แบบนี้เลย